ผมว่าผ่านปีนี้มาน่าจะมีคนที่ ที่เป็นปีที่สาหัสพอสมควรนะ ผมเขียนบทเพลงนี้ขึ้นมาด้วยความ อาจจะเคว้งนะในขณะที่เดินทางบางครั้ง หมดไฟหรือว่า อาจจะรู้สึกท้อแท้รู้สึกโดดเดี่ยว แต่มันพูดออกมาเป็นคำสั้นๆที่จำกัด ความสั้นๆได้แค่ว่าเหนื่อย เหนื่อยยิ่งเหนื่อยมากเป็นร้อยเท่าพันเท่าเมื่อที่มองไปรอบข้างไม่เจอ บุคคลผู้เป็นที่รักของเรานะ พอในค่ำคืนหนึ่งที่ ผมอยู่ท่ามกลางความเงียบ ความสงบ มันทำให้ ค่ำคืนนั้นน่ะ แม้ว่าท้องฟ้ามันจะมืดดำ มันมีฝนที่ใกล้จะตก ผมยังมองเห็นดาวบางดวงที่มันชัด เราก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆตอนที่เราเหนื่อยเราล้า มันก็ไม่ต่างอะไรจากท้องฟ้าเลยนะ ท้องฟ้าก็ยามที่มืดมันจะเห็นดาวดวงที่สว่างที่สุดเช่นกันกับเราเมื่อที่เหนื่อยที่สุดนะเราก็จะรู้ว่าเราคิดถึงใครที่สุดนะ